ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากเขาใหญ่
มาจากเขาใหญ่เลย
ดินแดนคุณเลย
โอ้โห
อ่า
ทำไม
เขาใหญ่ก็มาดิหนูไม่กลัวอยู่แล้ว
ก็ก็เขามาไง
คนอ่ะก็มาดิคนเรามันจะไม่ใหญ่เหนือกฎหมายไปไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เพราะก็เพราะเขาเขาใหญ่เขาถึงมา
เขาใหญ่
เออไม่ครับไม่ใช่เขาใหญ่แบบนั้นคือหมายถึงว่าพื้นที่อยู่ในเขตใกล้เคียงกับอุทยานเขาใหญ่
อ่า
อ๋อขอโทษครับโอ้ย
ครับผม โอ้โห
ใครตบหนูอ่ะ
ตบเองครับตบเองครับสมควรแล้วด้วยนะฮะ
อ๋อ
โอ้นี่ร้านดัง
มาจากเขาใหญ่นะฮะไอ้ดังไม่ดังยังไงไม่ทราบแต่ความคิดระบบการคิดแล้วก็ครอบครัวตระกูลแล้วก็ตัวเขาเอง
ครับ
ครับ
โอ้โหเหลือเชื่อท่านผู้ชมเชื่อไหมตระกูลก็ต้องตระกูลมี
ดีมากครับ
ร้านอาหารหมดเลย
มีร้านอาหารหมดเลยตั้ง
ทุกคนเลย
ทุกคนเลยครับ
พี่น้องหมดเลย
พี่น้องหมดเลยครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยแหละตลอดเลย
เออ แล้วแม่นี่ก็แบบโอ้โหเลือกรักมาก
สุดขีดคืออยากอยากทำเรื่องพวกนี้แหละ
เออ
แล้วก็พอดีแบบแม่ไปไม่ได้ลูกเลยต้องไปแทน
ไม่ใช่อย่าพูดอย่างนั้นแม่อายุมากแล้วท่านอายุเจ็ดสิบท่านยังคิดอยากจะไปเรียนเยอรมัน
ครับ ยิ่งอยาก ไปอยากไปทำไส้กรอกอ่ะ
อยากไปทำไส้กรอกเยอรมันแล้วส่งไปที่เยอรมันเยอรมันก็บอกว่าเออคุณป้าฮะคุณป้านะยกไอ้หมูเนี่ยไม่ไหวแล้วเพราะว่าการทำไม่ใช่แค่การทำนะ
เจ๋งอ่ะ หมูไม่ได้ ครับ
ใช่
คุณจะต้องยกหมูล้างหมูดูหมูสับหมูโอ้โหเต็มไปหมดเลยอ้าวในเมื่อแม่ไปไม่ได้ลูกนะครับคือโรมนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ที่จะมาออกรายการเราในวันนี้ ลาออกจากงานเลยครับลาออกจากงานของตัวเองไปแทนแม่ไปทำแล้วพบ
ครับ
พบบางอย่างซึ่งเขาไม่เคยคิดเลยเขาจะทำนะ
อืม
พบเส้นทางชีวิตของเขา
ครับ
และเขาก็มาทำร้านที่โรม่าเขาใหญ่
ครับ
ร้านนี้จะเด็ดจะดังยังไงเดี๋ยวท่านดูเอาเองแต่ที่แน่ๆแฮมไส้กรอกประเทศไทยมีที่เดียว ที่เขาเพราะเขาเป็นคนคิดของเขาเองและที่เดียวไม่ใช่แค่ในประเทศไทยในเยอรมันก็ไม่มี
ใช่ครับ ไม่มี
เรียกได้ว่ามีที่เดียวในโลกขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณชูพงษ์ชาญชยศึกจากร้านโรม่าเขาใหญ่ครับ สวัสดี
คุณเราสวัสดีครับเจ้าป่าเชิญครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ที่อาพูดไปถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ลมยืนตรงนี้นิดนึง
พี่ลมอยู่ข้างหน้านี่หนึ่ง
ครับผม
ตอนแรกไม่เคยคิดจะทำร้านอาหารเลย
เออก็เห็นคุณพ่อเอ้ยคุณแม่แล้วก็พี่สาว
อืม
น้าชายมีหมด
มีหมด
อ๋อ
ครับตอนไปเรียนโทที่ออสเตรเลียก็พอดีมีโอกาสเรียนใกล้จบแล้วก็เคยไปฝึกงานอยู่นู่นเขาจะเซ้งพอดีก็เลยเปิดร้านอาหารก็เลยซื้อร้านอาหารที่นู่น
พี่โร พี่โรมไปเรียนไปเรียนโทที่ประเทศอะไรฮะ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับ
อุ้ยอาแต่พี่โรมแถวลำลูกกาแถวอ่างทองนี่ก็โทรเป็น
ไม่ใช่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 โทรศัพท์
ปริญญาโทครับปริญญาโทครับ
อ๋อหนูก็นึกไปเรียนโทรศัพท์มาเรียนโทรศัพท์ทำไมต้องไปเรียนถึงออสเตรเลีย
เออคุณเอาไอ้นี่นะฮะเอาเนี่ยแทงคอตัวเองตายไปเลยก็ได้นะครับครับผม
โอ้ยไม่ได้ครับชิ้นนั้นอร่อยครับ
คือเขาอย่างนั้นอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้คิดหรอกนะฮะแต่ว่าในสิทธิ์เอ้ย ผมว่า ครอบครัวมีส่วนไหม ความที่เราเห็นเราอะไรต่างๆเห็นมีมีส่วนหรือไม่มี
ก็ ก็มีครับเพราะว่าโตมาในร้านอาหารอะไรเงี้ยครับที่ทั้งที่เยอรมันทั้งที่ญี่ปุ่น
มีเนอะ เออโตมาเออเออ เออ
อะไรเงี้ยฮะตอนอยู่ที่ออสเตรเลียก็เลยเปิดร้านเหมือนกัน
เปิดร้านเลยแล้วเป็นไง
ครับ ก็ดีครับพอดีแต่งงานก็เลยกลับ
อืม พอดีนะฮะ
ครับ
พอดีแต่งงาน
ก็เลยต้องกลับ
ครับ
กลับเมืองไทยกลับเมืองไทยแล้วทำอะไรต่อพูดต่อ
ครับ อ่าก็มาทำงานออฟฟิศครับ
ครับ
อ่าทำงานเป็นโบรกเกอร์ reinsurance นะครับ
อืม
ก็เสร็จแล้วก็ มีความคิดอยาก สร้างอาชีพเสริมให้ตัวเอง
อืม
ก็เลยให้คุณแม่ ไปเรียนทำไส้กรอกที่เยอรมัน
ให้แม่ไปเรียนนะคือตัวเองทำงานแล้วมาสอนเราผลปรากฏทางเยอรมันบอกว่า
แล้วก็กลับมาสอนผม คุณแม่อายุมากแล้ว
อืม
ตอนนี้คุณแม่อายุแปดสิบสี่ตอนสมัยก่อนก็ประมาณเจ็ดสิบนะครับ
เจ็ดสิบ อืม
นะครับก็เขาบอกคุณแม่แบกหมูไม่ไหว
เออ
ผมผมก็เลยต้องไปนะครับ
ต้องลาออกจากงานแล้วไปเรียนแต่สิบห้าปีนั้นกลายเป็นสิบห้าปีซึ่งพอผ่านจากเรียนมาแล้วนะฮะ มันกลายเป็นปีทองของชีวิตนะ
ครับ
เขาสู้จริงๆนะฮะไม่ได้ว่าคนเรามาถึงโรยด้วยกลีบกุหลาบ มันต้องต่อสู้แต่ต่อสู้จนสำเร็จว่า
ครับผม
โรม่าเขาใหญ่ไม่เป็นรองใคร
โอ้โหไม่เป็นรองใครเลย
ครับผม
โรมาเขาใหญ่อยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่บนเส้นธนารัตน์ครับ
เฮ้ย
อันตราย
ไอ้พี่
ทำไมอ่ะ
อันตรายมาก
อย่าไปอยู่บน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 ถนนเลยนะ
อยู่ไปอยู่บนเส้น บนถนนธนรัตน์ครับ
อ่าธนารัตน์ครับ
รถไม่ชนกันแล้วนะตายแล
นึก้
ว
นึกแล้วมันจะออกมาทางนี้ครับ
อ๋อ
ร้านไปอยู่บนถนนเนี่ย
ครับผม
ครับ
โอ้ลูกค้าจะกินยังไง
อยู่ตรงเส้นธนรัตน์
กมสิบแปดครับ
กมสิบแปด
คือถ้าคุณขึ้นเขาใหญ่เขาจะอยู่ขวามือถ้าคุณลงจากเขาใหญ่เขาจะอยู่ซ้ายมือ
กมสิบแปดเอาง่ายๆปักหมุดยังไงก็เจอ
ครับ
ครับ
โรม่าเขาจะขายอะไรบ้าง
เอ่อก็มีทั้งอาหารไทยแต่จริงๆแล้วเราก็ผลิตเองหมดนะครับอ่าพวก product ลมควันไส้กรอกอะไรเงี้ยครับพิซซ่าอาหารอิตาเลียนเรานานาชาติครับอาหารนานาชาติครับ
พิซซ่าอร่อย
นานาชาติแต่โด่งดังทางด้านนี้จริงๆ
ครับผม ครับ
แล้ววันนี้จะมาสอนเมนูที่ชื่อว่าแฮมไส้กรอกประเทศไทยเป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งผมบอกท่านผู้ชมเลยว่าผมไม่ทำ กล้าพูดเลย คนคนหนึ่งทำงานแบบนี้แล้วท่านจะไม่ไปลองดูหน่อยเลยว่าคนแบบนี้มีด้วยเลยมีฮะยืนอยู่ตรงนี้แล้วแฮมไส้กรอกประเทศไทยครับ
ครับ
นี่ร้านเขานะครับที่โรม่าเขาใหญ่นี่ภรรยาเขานะครับอันนี้จริงๆ
อันนี้ที่บ้านครับปลูกผักเองครับ
ปลูกผักเองที่ในชีวิตจริงๆไม่ได้มาเก็บงานนี้หรอกนะครับอันนี้จะออกทีวีนะทำโชว์มันเท่ๆไปอย่างนั้นแหละครับ
นั่งขับอยู่ตอนนี้นั่งขับ
ไม่ไม่ใช่ก็ทำโชว์นี่ไอ้ที่มาทำผายมือกับผัวอะไรนี่ไม่ใช่เลยนะครับแล้วน้ำเปล่า
ครับน้ำเปล่านี่คืออ่าเป็นน้ำเกลือเอาไว้หมัก อ่า pork chop นะครับ
ครับ
ก็น้ำเปล่าห้าลิตรเกลือสองร้อยกรัมน้ำตาลทรายแดงสองร้อยกรัม
ครับ
นะครับ แล้วเราก็เพิ่มโปรตีนเข้าไปนะครับอีกร้อยหนึ่งนะครับร้อยกรัมนะครับ
โปรตีนเกษตร ร้อยหนึ่ง นี่ท่านผู้ชมนึกว่าอุ้ยต้องเอาไปกินอะไรแน่
แล้วก็น้ำผึ้งอีกร้อยกรัมนะครับให้ให้มันมี balance นะครับ
ใช่ไหมอ่าน้ำผึ้งอีกร้อยกรัม แล้วก็ตีให้เข้ากันนะเชฟนะครับเชฟนะเราให้ยาไว้ใช่ไหมฮะลักษณะกายเหมือนแกติดยานะฮะ
ครับผม แล้วเราก็
แล้วก็ใส่ pork chop ลงไป
ครับผมหมักไว้หนึ่งคืน
หมักนะครับท่านผู้ชมนี่คือแค่น้ำหมักหมักแช่ไว้หนึ่งคืน
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม น้ำหมักเฉยๆนะโรม หนึ่งคืนไว้แล้วคราวนี้สะโพกหมู
อันนี้เรามาทำไส้กรอกแล้วครับ
อ่านี่ส่วนไส้กรอกเอาสะโพกหมูมาครับ
เอามาหั่นนะครับห้ากิโลนะครับ
ห้ากิโล
อ่าใส่เกลือร้อยกรัมนะครับ
ครับ
หมักไว้หนึ่งคืน
ครับ
เช่นกันนะครับ
นี่ เอาไปหมักไว้หนึ่งคืนเหมือนกันนะครับแบบเดียวกันเลยเอาแช่ไว้หนึ่งคืนก่อน
ครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วพอหนึ่งคืนผ่านไปปั๊บ
อ่าเราก็เอาหมูเนี่ยนะครับอันนี้คือส่วนที่ทำไส้กรอกหมูห้ากิโลนะครับเอามาบดใส่เครื่องบดนะครับ
ฮะ ครับ ครับ บด ครับ
แล้วก็พร้อมกับมันแข็งนะครับมันหมู สองจุดห้า กิโลครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครับผม
สองจุดห้า กิโลเป็นมันแข็งแบบนี้มาบดเพื่อจะรวมกัน
ครับผม ครับผม ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปสับผสมรวมกัน
นี่นะฮะ สับผสมรวมกัน
ครับอันนี้เราเอาน้ำแข็งมาหล่อเครื่องสับผสมเรานะครับเพราะว่าเราต้องใช้ฟอสเฟตฟอสเฟตเนี่ยทำงานเต็มที่ที่อุณหภูมิ สิบสอง องศานะครับ
นี่ครับอันนี้เป็นความรู้ส่วนตัวแล้วครับเขารู้เขาเอาสองอ่างรวมกันแล้วเขาจะต้องใส่ฟอสเฟตเพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องเย็นสิบสององศา
ครับแล้วก็ สับนะครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งไปอีกสองจุดห้า
อ่ะ
กิโล
ระหว่างที่ทำต้องค่อยๆใส่น้ำแข็งไว้ตลอดเวลาแล้วก็ใส่ฟอสเฟตลงไปเท่าไหร่
ครับ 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 สามสิบ กรัมครับ
สามสิบกรัมแล้วก็โปรตีนเกษตรอีก
อีกร้อยกรัมครับ
อีกร้อยกรัม
นะครับ
และต้องคอยดูอุณหภูมิตลอดเวลา
อ่าอันนี้ modified starch อีกร้อยกรัมช่วยการยึดเกาะไม่ได้เพิ่มน้ำหนักนะครับอันนี้เป็นลูกจานป่นเม็ดผักชีอีกยี่สิบห้ากรัมนะครับพริกไทยป่น
อ่าอ่าอ่า พริกไทยป่น
อีกยี่สิบห้ากรัม
ครับ
นะครับ แล้วก็มีลูกกระวานอีกสิบกรัม
ป่นอ่า
ครับผม
ครับ
แล้วก็ยังมีผงมัสตาร์ดอีกห้ากรัม
ผงมัสตาร์ด ครับ
นะครับ
เพราะนี่เราทำไส้กรอก
ฮะแล้วก็น้ำตาลทรายแดงอีกห้าสิบกรัมครับ
น้ำตาลทรายแดง อีกห้าสิบกรัม
ครับผม
ท่านผู้ชมเลิกตั้งแต่ตอนไหนครับ
ผงปาปริก้าอีกยี่สิบห้ากรัมครับ
อีกยี่สิบห้ากรัม
ครับผม สับไปประมาณเจ็ดนาทีนะครับ
นี่ครับ มั่นใจได้เลยครับ
ต้องให้อุณหภูมิเราจะมีจับอุณหภูมิไว้
นี่ว่าไม่เกิน
นะครับ ครับ
สิบสององศา
ครับอันนี้ก็ต้องปาอัดไปแรงๆเพื่อไล่ฟองอากาศออกนะครับ
นี่ ไอ้ pork chop ที่เมื่อกี้
เราหมักไว้
เอาออกมานะ
ฮะอันนี้ไส้หมูนะครับ
นี่
เรามาถึงเราก็
ท่านผู้ชมดูนะเขาเอาไส้หมูเสียบลงไปตรง pork chop นะ
ไส้หมูแท้ฮะ
เสียบลงไปแล้วก็
เอามาใส่ไส้
เอามาใส่เนี่ยที่เราทำทั้งหมดเมื่อกี้ไส้กรอกอ่ะ
นะครับ ครับ
นี่ดูดิ มันเลยชื่อว่าไส้กรอกประเทศไทยไงรูปร่างมันคล้ายไม้ลมควัน
ใช่ครับ ครับ เห็นไม้ลมควันเรา import จากเยอรมันครับชื่อไม้ beechwood ครับ
ชื่อไม้ beechwood
ครับผมเรามาใส่น้ำนิดนึงนะฮะเพื่อให้มันไม่ไหม้เร็วเกินไปควันมันจะได้มีความหนาแน่นครับ
มันจะได้มีควันเยอะๆอ่า เอา beechwood นะท่านผู้ชมเอามาใส่อย่างเงี้ยแล้วก็เอาทั้งหมดนี้ไป
ครับ รมควันอีกหนึ่งชั่วโมง
อีกหนึ่งชั่วโมง
อุณหภูมิเจ็ดสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ
โอ้โหลมควันยังต้องคุมอุณหภูมิเลยนะฮะได้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ เรามาต้มอีกยี่สิบนาทีด้วยอุณหภูมิแปดสิบองศา
อีกยี่สิบนาที
นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ออกมา
ฮะ
ทีนี้จริงๆแล้วข้าวสุกอยู่แล้วแต่เวลาเราทานเราก็มาย่างเพิ่มนิดนึง
ครับ มัน grill หน่อยต้องเอา grill mark
ใช่ครับ ให้ให้มีความหอมหน่อยครับ
อ่ามันเท่ๆหน่อยนี่นี่นี่นะฮะอย่างนี้
ครับ แล้วก็ทานกับสับปะรดนะฮะสับปะรดแล้วเดี๋ยวเรามีเครื่องเคียง
เสิร์ฟร่วมกับ อืม นี่ครับ ครับ
อย่างอื่นอีกนะฮะจานเดียวอิ่มฮะมีทั้งเฟรนช์ฟรายมีทั้งผักสลัด
โอ้โหท่านผู้ชม อืม
ครับผม
มันเท่ซะไม่มีท่านผู้ชมมันเป็นเมนูซึ่งเขาคิดของเขาเองด้วยแล้วมันออกมาได้งดงามขนาดนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
แฮมไส้กรอกประเทศไทยครับ คุณณวัฒน์เชิญเลยครับ
ต่อไปนี้จะกินให้มีคุณค่าครับพี่พี่หลง
ใช่ท่าน
เอาเลย
ขอโทษ
ผู้ชมดูนะฮะอย่างที่ผมบอกอ่ะผมไม่ทำนะยังไงก็ไม่ทำนะแต่ว่าเขาทำได้และทำไมว่าต้องกินของเขาเขาทำตลอดครับ
โอ้โห
และทำไม่มีวันหยุด คือเขาควบคุมทั้งอุณหภูมิไม่ว่าจะตอนบดหมูไม่ว่าจะตอนที่หมักไม่ว่าจะตอนที่ทำอะไรก็ตามเขาควบคุมทุกๆอย่างเพื่อให้งานเขาออกมาดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ มันเป็นความตั้งใจ
ครับผม ใช่ครับ
มันเป็นความตั้งใจของเขาเลยรสชาติต่างๆก็เป็นรสชาติของเขาเลยแบบชัดๆเลยคุณอ๋อครับ
ตัวตัวไส้กรอกสมบูรณ์แบบมากนะคุณผู้ชมครับ ผิวนอกเขาจะมีความตึงมากพอเรากัดเข้าไปมันจะดังเปาะเลยแล้วพอเข้าไปข้างในเนื้อข้างในมันจะเด้งๆแล้วมันจะหอมสโมกอ่อนๆเหมือนเรามีแฮมนิดๆติดอยู่ตอนที่เราเคี้ยวอะครับยังไม่ต้องจิ้มนะครับ
กินกิน ใส่
จากนั้นปุ๊บเพิ่มรสชาติด้วยการจิ้มอร่อยมากผมชอบ จริงเลย
คุณโก้ครับ
คุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่า
เดี๋ยวลองจิ้มนี้
อย่างที่บอกครับ พี่โรมนะครับรักในการทำอาหารนะครับ คุณผู้ชมเข้าใจนะครับว่าเมนูเนี้ย มันไม่ใช่ของคนไทย แต่ ยอมรับใจพี่โรมอย่างคือ คือทำให้มันรู้สึกว่าเออตอนแรกหนูคิดว่าเฮ้ยไส้กรอกประเทศไทยจะคิดว่าเออเป็นไส้กรอกสูตรแบบนู้นแล้วมันอยู่ในเมืองไทยหรือเปล่าไม่ใช่ เขาทำออกมาคุณผู้ชมลองดูภาพนี้ จะคล้ายๆแผนที่ประเทศไทย
อืม
ถูกไหมครับ
อืมใช่
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้น เนี่ยฮะอันเนี้ย หนูบอกเลยว่า อร่อยคุณผู้ชมไปเขาใหญ่ห้ามพลาดนะครับร้านโรม่าเขาใหญ่กับเมนูแฮมไส้กรอกประเทศไทยรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โรม่า คุณลองคุณลองแทะตรงตรงซี่โครงเขาก่อนคุณโก้มันจะมี
นะ
feeling แบบ
ผมจะมีคำถามคำถามเดียว
ครับ
ครับ
ผมยืนใกล้นิดนึงครับ
ครับผม
ไส้กรอกเนี่ย จริงๆคุณไปซื้อจากเบทาโกมาหรือเปล่าครับ อะไรเนี่ย
อร่อยมากอ่ะ
กล้องจับหน่อยครับ
ครับ
เชฟติดยาของผมนั่งอยู่นั่นแหละครับ
ไม่ใช่ครับไม่ได้ติดยาอันนี้เป็น
นั่นเชฟติดยาครับนั่นเชฟสวัสดีครับสวัสดีกับกล้องเลยทั้งสามท่าน
สวัสดีครับ
และพี่สุดสวยเนี่ยเนี่ย
ครับ แล้วพี่สุดสวยนะที่เมื่อกี้ทำฟอร์มเป็นไปเก็บผักเก็บผักเนี่ยนะเนี่ยในภรรยานะ
ใช่ใช่ไม่เก็บผักพี่ภรรยาภรรยา
ภรรยา
ครับและนั่นก็คืออีกคนหนึ่งคือ
เชฟที่ร้านอีกคนเป็นน้องชายครับเรียนจบเชฟจากอังกฤษครับ
น้องชาย น้องชายใคร
น้องชายผมครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับ
อ๋อเหรอ
อืม
เราเนี่ยเหรอ อ๋อเหรอ
ก็
โดนข้าวต้มมาดิ โดนข้าวต้มมาดิใช่ไม่ใช่อ่ะไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้เขาจะตอบโดนข้าวต้มมาเปล่า
ตอนแรกตอน
อยู่เยอรมันมาเก้าปีครับ
อ่ะพูดดิ
อ๋อ
เป็นเชฟ
เปล่าครับผมครับ
อ๋อเหรอแล้วติดยาไหม
ไม่ใช่
ไม่ติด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 
เขาไม่ได้ให้ยาเลยเลยคนที่ติดยา
ยาประดงพระสังทรงช้าง
อ๋อ
กินทุกวัน
คนที่ติดจริงๆอ่ะคือคนกลางนี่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 
คนกลางนี่ไปเจอที่ไหนเอาจริงๆอ่ะ
เจอที่เมืองไทยครับ
อ๋อเจอเมืองไทยนะ
แล้วไปเรียนด้วยกันที่ที่ออสเตรเลีย
แล้วเมื่อกี้ที่ เมื่อกี้อาพูดถูกต้องไหมไอ้ที่ทำเก็บพงเก็บผักนั่น
ปลอม
ปลอมไหม
ไม่ปลอมครับเขาทำทุกวันครับ
โอ้โห ไอ้นี่กลัวเมียไม่ได้รักอย่างเดียวครับกลัวเมียด้วยครับ
ทำสวนเก็บมะขามเก็บผักปลูกผักเองครับ
โอ้โห เหรอ อันนี้นะปีนต้นมะขามเนี่ยนะโอ้โห ท่านผู้ชมไปเถอะ โรม่าเขาใหญ่มันเป็นความสุขของคนในครอบครัวเป็น
อร่อยมากเลยนะ
จริง
ความสุขของการทำงานร่วมกันทั้งหมดแบบนี้แล้วมันเป็นความสุขที่เขามอบสิ่งเหล่านี้ท่านผู้ชมไส้กรอกเขามันเนียนมันครบถ้วนมันได้ความ
ครับ
อันนี้
มัสตาร์ดครับไม่ใช่ไม่เรียกไอ้นี่ฮะทำรายการครัวนะฮะ
This is mustard.
เรียกนี่นะ This is มัสตาร์ดอย่าพลาดนะครับไปเลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณชูพงศ์ขอบคุณโรม่าเขาใหญ่ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดความจริงพูดมากนะครับแต่
ใช่
ครับ
วันนี้พูดน้อยวันนี้พูดน้อยไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะ
ใช่
ครับ
ถูกต้อง
ความจริงพูดฮะไปร้านนี้ก็คุยเคยกันได้
ครับ
ถ้าคุยคุณไม่ได้ไปคุยกับเมีย
ได้
ถูกต้อง
แต่อย่าไปคุยกับเชฟนะครับ
เลยครับ
นะฮะ
แกเสียเวลากินยาแก
ถูกต้อง
แกต้องกินยาประดงพระสังทรงช้างอยู่ตลอดเวลาเวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่อร่อยจริงๆครับ
ไปครับ
ฮะ หมดดิ
ไม่ทันมันอ่ะ
ไม่ทันดิจะไปทันได้ไง แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ยกทัพ
ยกทัพถูกขนานนามว่าเป็นห้องรับแขกแห่งเมืองจันทบุรี
อ่า
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับทุเรียน
อันนี้ฟินเลยนะคุณผู้ชมทุเรียนร้อนๆนั่งกินในห้องแอร์เย็นๆ
ซึ่งอร่อยที่สุดใน
จันทบุรีแล้วก็ประเทศไทยด้วยค่ะ
ปลากระพงต้มบ๊วยขิงครับ
มันกลมกล่อมฮะ
รสเขาจะกลางๆแต่ว่ามันจะหอมบ๊วยมีความเปรี้ยวมีความเค็ม
ทานแล้วจะชุ่มคอฮะ
ฉ่ำปาก
เรือนไทยของหนูเนี่ยมีเสาเดียว
เหรอ
ฮะ
อ่ะ
เออได้สารพระภูมิ
สารเขา เรียกสารภูมิเขาเรียกสาร